ฝีมือกระจอกกระจอกอย่างแกร้อยเดียวก็พอแล้วจะเอาอะไรตั้งสามร้อย
จ้างฝีมืออย่างคุณเนี่ยคิดสามร้อยไม่เกินไปหน่อยเหรอ
โอ๊ยจะเสร็จหรือยังเนี่ยพาสปอร์ตฉันอยู่ข้างในถ้าฉันไปสนามบินไม่ทันแกจะรับผิดชอบไหมเนี่ย
แป๊บนึงครับคุณแป๊บนึงครับ
นี่ใกล้เสร็จหรือยังเนี่ยโอ้โหนานเหลือเกิน
ได้แล้วครับ
ก็แค่เนี้ยโอ้โหจะทำอะไรนานขนาดนั้น ไป
เออที่คุยกันสามร้อยไม่ใช่ครับคุณ
เอาไปแค่นี้แหละจะเอาไม่เอา ร้อยเดียวก็พอแล้วเอาไปไปไป หลีกไป
แป๊บนึงครับ อย่างนี้ผมก็ต้องออกเองสองร้อยสิครับแล้วลูกน้องอย่างผมจะไปบอกเจ้านายยังไงครับผม
นั่นมันก็เรื่องของแกหลีกไป
แป๊บนึงครับ
โอ้โห นี่ฝีมือกระจอกกระจอกอย่างแกร้อยเดียวก็พอแล้วจะเอาอะไรตั้งสามร้อยจนแล้วยังจะใจดำอีก
นี่คุณ แค่ร้อยเดียวก็พอแล้วมั้งจ้างฝีมืออย่างคุณเนี่ยคิดสามร้อยไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมขอดูลูกบิดหน่อย เผื่อช่างเขาจะเล่นตุกติก
งั้นช่วยดูหน่อยนะคะ
ได้ครับ
เอ้า นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เอาเงินของคุณคืนไป ไปเถอะครับ เอา อันนี้ค่าแรงผมให้พี่
ขอบคุณครับพี่